สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนุกนะคะ กับช่อง ฟอร์ดโปรดี by นุกค่ะ วันนี้นุกพามาชม เอเวอเรสต์คันสีขาวค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าการตกแต่งวันนี้ค่ะสะดุดตานะคะ แล้วก็มีความหล่อมากทีเดียวค่ะ กับชุดแต่งที่เป็นงานไรเดอร์กันวันนี้นั่นเองค่ะ ราคาค่าตัวของเขาเลยนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตค่ะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนกับเจ็ดพัน บาทค่ะ ไม่รวมสีขาวมุกนะคะ เพราะขาวมุกจะเป็นสีพิเศษราคาบวกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นเองค่ะเดี๋ยวนุกพาดูเลยดีกว่าว่าชุดแต่งเขามีอะไรกันบ้างกับคันนี้ค่ะเชิญค่ะ สำหรับทางด้านหน้าก่อนเลยค่ะ ให้ดูในเรื่องของตัวชิ้นกระจังหน้าก่อนเลย กระจังหน้านี้เป็นกระจังหน้าที่เราถอดกระจังหน้าเดิมออกนะคะ และใส่เป็นกระจังหน้าชุดใหม่เข้ามานั่นเองค่ะ ลักษณะเห็นไหมคะ จะเป็นลักษณะเหมือนเคี้ยวแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตรงกลางค่ะ จะเป็นรูปสัญลักษณ์เห็นไหมหล่อๆกันเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้คือเป็นกระจังหน้าของชุดไรเดอร์นะคะ เท่านั้นไม่พอค่ะ ด้านข้างค่ะ จะมีแถบด้วยเป็นคำว่า เอเวอเรสต์ เห็นไหม ซึ่งตรงนี้ค่ะ จะใช้เป็นไฟ แอล อี ดี เข้ามานั่นเองค่ะ ความสว่างไม่เยอะนะคะ ไม่แสบตาแต่ว่าสะดุดตาดีทีเดียวค่ะ ชุดชิ้นกันชนหน้าค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นงานตัวครอบทับลงไปกันนั่นเองค่ะ เดิมๆค่ะของรุ่นที่เป็นสปอร์ตเนี่ย ตัวชิ้นเนี่ยจะเป็นสีขาวอยู่แล้วนะคะ เดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็ตัดด้วยชายที่เป็นสีดำแต่คันนี้ค่ะ เราครอบเป็นตัวชิ้นสเกิร์ตหน้าทั้งหมดเลยนั่นเองค่ะทำสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ส่วนด้านนี้ค่ะ จะใช้เป็นสีเทาเข้ามาเห็นไหมคะ ลักษณะนี้เลย แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกด้านในค่ะ จะคงความเป็นสีดำเงาแบบนี้เข้ามาให้นั่นเองค่ะเท่านั้นไม่พอค่ะ ยังเพิ่มความหล่อในตัวของที่เป็นชายกันชนเนี่ยก็คือทำเป็นสีดำเงาแบบนี้นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับตัวสัญลักษณ์ไรเดอร์แบบนี้ของเขาเลยค่ะ แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี ค่ะ ที่เป็นไฟเล็กๆ daylight แบบนี้เข้ามาให้ด้วยนั่นเองค่ะ เป็นไงคะด้านหน้าหล่อสะดุดตาทีเดียวนะคะ เท่านั้นไม่พอค่ะ ของรุ่นที่เป็นสปอร์ตเนี่ยเราจะมีอะคริลิกคำว่าเอเวอเรสต์ที่ฝากระโปรงหน้าไว้ให้เรียบร้อย ซึ่งตัวอะคริลิกนี้มาจากโรงงานกันนั่นเองค่ะ ขยับมาดูค่ะทางด้านข้างนะคะคิ้วล้อค่ะ อันนี้เป็นคิ้วล้อที่มีการตกแต่งเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ เดิมๆจากของโรงงานเนี่ยจะมีคิ้วล้ออยู่แล้วเป็นสามนิ้ว แต่ว่าคันนี้นะคะ จะใส่ให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมมาอีกเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ทำเป็นสีดำเงาแบบนี้เข้ามาให้เลย แม็กและยางมีการเปลี่ยนค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าไซส์เขาเท่าไหร่นะคะ เดิมของรุ่นสปอร์ตเนี่ยเราใช้แม็กไซส์ขอบ ยี่สิบ อยู่แล้วค่ะ คันนี้ค่ะก็เปลี่ยนเป็น ยี่สิบ เหมือนกัน แต่ว่าเปลี่ยนในเรื่องของตัวลายนะคะ แล้วก็ตัวยางค่ะจะใช้เป็น สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ กันนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะหน้ายางค่ะ มาแบบนี้เลย อันนี้ก็คือจะไม่เน้นสมบุกสมบันนะคะ เพราะว่าดอกยางค่ะ ค่อนข้างเตี้ยแล้วก็แคบกันนั่นเองค่ะ ขับสนุกค่ะ แล้วก็เสียงไม่ดังด้วย มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้เรียบร้อยค่ะ กระจกเป็นปรับและพับไฟฟ้านั่นเองค่ะ ส่วนสีดำตรงนี้ค่ะ อันนี้คือจะทำเป็นสีดำเงามาเลยจากโรงงานนะคะ ด้านบนค่ะแหลกหลังคาถูกติดตั้งจากโรงงานให้เรียบร้อยใช้เป็นสีดำแบบนี้ให้เช่นกันส่วนฟิล์มที่เราติดให้ลูกค้าเนี่ยเปอร์เซ็นต์ความหนาเข้มสามารถเลือกได้นะคะ สี่สิบ หกสิบ หรือ แปดสิบ แล้วก็ใช้เป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีเข้ามากันนั่นเองค่ะ พวกมือจับต่างๆจะเป็นสีดำเงาเข้ามาให้ทั้งหมดนะคะ รถที่เป็นยกสูงของ Ford ค่ะ ก็จะมีบันไดข้างมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ด้านหลังกันต่อดีกว่าค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะเดี๋ยวนุกให้เห็นก่อนเลยก็คือจะเป็นตัวชุดที่เป็นสปอยเลอร์กันนั่นเองค่ะ อันนี้เดิมๆเนี่ยของโรงงานเรามีสปอยเลอร์อยู่แล้วนะคะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ แต่ว่าคันนี้เราติดสปอยเลอร์ที่เป็นสีดำนะคะ ครอบทับเข้าไปกันนั่นเองค่ะ ตัวสปอยเลอร์จะมีความใหญ่ออกมาจากเดิมอีกเล็กน้อยค่ะ ไม่ได้บดบังในเรื่องของตัวฉีดปัดน้ำฝนแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็งานค่ะ จะทำมาให้เข้าเซตกันกับครีบด้านหลังที่มีเป็นสีดำเงาแบบนี้จากโรงงานกันนั่นเองค่ะ แล้วก็ติดเสริมค่ะ ในส่วนของด้านหลังที่เป็นตัวคาดแบบนี้เข้ามาให้นะคะ รถจะดูมีมิติที่มากขึ้นโดยทันทีค่ะ เป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนสปอยเลอร์อีกชิ้นหนึ่งนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีตาฟอร์ดเข้าไว้ให้ด้วยนะคะ ส่วนด้านล่างค่ะ ไฟที่ใช้ก็จะใช้เป็นไฟบาร์ แอล อี ดี ค่ะ ด้านในมีคำว่า เอเวอเรสต์แบบนี้ไว้ให้เรียบร้อยเลย ส่วนขยับมาค่ะ ดูในส่วนของชิ้นที่เป็นสเกิร์ตหลังกันบ้างนะคะ ตัวสเกิร์ตหลังค่ะ ก็จะติดมาให้เรียบร้อยเลย เป็นงานครอบเช่นเดียวกันค่ะ สีจะทำเป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ แต่ว่าตัดชายค่ะ ของคันนี้จะเล่นลวดลายอยู่ที่สองสีนะคะ ก็คือจะมีสีเทาและก็เป็นสีดำเงาแบบนี้กันนั่นเองค่ะ ด้านล่างค่ะ ยังให้ความสะดุดตาหรือลูกเล่นนะคะ ที่เป็นลักษณะเหมือนท่อไอเสียเลขแปดแบบนี้เข้ามาให้ด้วยนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเอเวอเรสต์คันที่ตกแต่งของชุดงานที่เป็นไรเดอร์แบบนี้นั่นเองค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจค่ะรถที่แต่งแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดกับนุกได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก ห้า สาม หก หนึ่ง สี่ หรือติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าค่ะอยู่คนละจังหวัดนะคะ ตรงนี้นุกมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถให้ถึงบ้านค่ะ ที่สำคัญการจองออนไลน์กับนุกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เงินจองเงินดาวน์ทุกอย่างเราโอนเข้าบัญชีบริษัทกันนั่นเองค่ะ แต่ถ้าอยากชมนะคะว่าคลิปอื่นนุกแต่งได้ดุหล่อแค่ไหนรับชมนุกได้กับช่อง ฟอร์ดโปรดี by นุกวันนี้ลาไปก่อนกับพี่คันนี้ได้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ